สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเพ้นในวิชาประวัติศาสตร์หน่วยการเรียนรู้ที่สาม บุคคลสำคัญกันอีกแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายครั้งที่สี่ของการเรียนออนไลน์ ครูเพ้นจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลสำคัญที่ชื่อว่าสืบ นาคะเสถียรนั่นเองนะคะ ซึ่งสาระสำคัญของเรื่องนี้นะคะ นายสืบ นาคะเสถียรเนี่ยเขาเป็นแบบอย่างที่ดีของบุคคลที่ปฏิบัติตนเพื่อส่วนรวมโดยการอนุรักษ์ทรัพยากรที่สำคัญของชาตินั่นเองค่ะ ให้เด็กๆอ่านพร้อมกันกับครูเพนเลยนะคะ อ่านเสียงดังๆ ฟังชัดเลยนะ การดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ใช่หน้าที่ของคนหนึ่งคน แต่เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่ต้องช่วยกันดูแลรักษาให้ควรอยู่สืบต่อไป เด็กๆอ่านประโยคนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ อ่า ใช่แล้วล่ะค่ะ การดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติรอบๆตัวเรา ต้นไม้ ดิน สัตว์ป่า และอื่นๆอีกมากมายที่อยู่รอบๆตัวเรา ทุกคนมีหน้าที่ต้องดูแลรักษา ไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือหน้าตานะคะ รูปภาพของคนที่ชื่อว่าสืบ นาคะเสถียรค่ะ ซึ่งเขาเป็นใคร เป็นคนที่ทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ ในการอนุรักษ์และปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าไม่ให้ถูกทำลายนั่นเอง ต่อไปคุณครูเพ้นจะพาเด็กๆไปรู้จักกับประวัติของนายสืบ นาคะเสถียร เขาเนี่ยเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์มากๆเลยนะคะ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี เป็นลูกชายของนายสลับและนางบุญเยี่ยมนาคะเสถียรนั่นเอง สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็ได้ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยลอนดอน ประเทศอังกฤษนั่นเอง จากนั้นกลับมาที่ประเทศไทย ก็ได้รับราชการในกรมป่าไม้ ตำแหน่งรองหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียว เขาชมพู่ จังหวัดชลบุรี และนี่ก็คือรูปภาพนะคะ ขณะปฏิบัติหน้าที่ จะเห็นได้ว่า ชาวบ้านนะคะที่อยู่บริเวณรอบป่าก็จะให้ความสำคัญนะคะกับ นายสืบ นาคะเสถียรมากๆเลย และก็จะเห็นข้อความจากรูปภาพนะคะ เขาถือว่าวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ จะเป็นวันสืบนาคะเสถียร เป็นการยกย่องนะคะว่านายสืบนาคะเสถียรเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทนะคะ แล้วก็ทำความดีในการช่วยเหลือแล้วก็อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของเรานั่นเอง สำหรับการบ้านนะคะที่จะให้เด็กๆทำลงในสมุด นะคะ ให้นักเรียนบอกผลดีที่เกิดขึ้นจากการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยบันทึกคำตอบของนักเรียนเป็น Mind Mapping หรือว่าเป็นแผนที่ความคิดดังตัวอย่างที่ครูเพนให้ไว้ แล้วอย่าลืมวาดรูปตกแต่งให้สวยงามนะคะอ่ะมาดูการยกตัวอย่างผลดีจากการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติมีอะไรบ้าง สำหรับครูเพนแล้ว คือช่วยให้โลกเย็นขึ้นนะถ้าเรามีต้นไม้เยอะๆ โลกของเราก็จะทำไมคะ เย็นขึ้นนั่นเอง มีความชุ่มชื้นนะคะ พอมีต้นไม้เยอะแล้ว ก็จะกลายเป็นมีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์นะคะ มีน้ำ มีสัตว์ป่า มีผลไม้ มีพืชผักต่างๆนะคะ ให้ชาวบ้านเนี่ยได้เข้าไป หา นะคะของป่ามาดำรงชีวิตนั่นเอง ต่อไปพอมีต้นไม้เยอะๆนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับโลก แล้วก็ทำให้มนุษย์เราเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ และที่สำคัญ เมื่อเรามีป่าไม้ ฉะนั้นป่าไม้ก็เลยกลายเป็นที่อยู่อาศัยให้กับสัตว์ป่านั่นเองนะคะ และนี่ก็เป็นผลดีจากการที่เราทุกๆคนไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินั่นเอง แล้วเด็กๆล่ะคะ มีผลดีอื่นๆอีกไหมจากการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เขียน แล้วอย่าลืมวาดรูปตกแต่งให้สวยงามนะคะ พบกันใหม่ เปิดเรียนนะคะเด็กๆ ช่วงนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่างนะคะ แล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกๆครั้งด้วย แล้วเจอกันที่โรงเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ครูเพชรลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ